Was ist das?
F.
F. Super. Dann.
F vier. F vier.
Oh, F Felix. Da F Felix. Oh, dann. Wow.
Back, back, back. Back, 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 back.
แบ
Das Mickey Number.
แม่กินนม มันขมลูก ขมนะ มันขม อืม แบ ขมแล้วลูก นมมันขม นม is schmutzig. นม is kaputt. Felix นม kaputt.
Ja.
แบ
Aber hier, das scheint ja wohl nicht zu wirken, ne? Weil das ist ja die Brust, die du mir gerade hingehalten hast, wo ich nicht wollte. Er hat jetzt erstmal sauber geleckt, ne?
ไม่ได้ผล <laughs> กินได้เฉยเลย อร่อยไหม
Dä.
อร่อย
Dä.
แบ
Dä.
อร่อยไหม แบ
Dä.
นะ แบไม่อร่อยเนาะนาย
Dä.
อืม แบ
Frühstück.
อาหารเช้าค่ะ อาหารเช้าระหว่างที่รอลูก มัน
Ja, gerne. Tschüss. Ja, ja. Naja, wenn es da besser laufen könnte, ist ja nicht schlimm.
เป็นครีมชีสนะคะ
Mhm.
ไส้เหมือนครีมชีสแล้วก็มีใบ Was ist das?
Gurke und Schnittlauch.
Zwiebel อืมแล้วก็มีหอม ต้นหอมแล้วก็แตงกวาครีมชีสขนมปัง ระหว่างรอลูกค่ะ ตอนนี้ ฟิลิปกำลังทำฟันอยู่นะคะ เมื่อคืนนี้ฟิลิป งดน้ำงดอาหาร ตอนเช้ามาก็เอา เอาพลาสเตอร์ พลาสเตอร์ทำให้ชาค่ะ แปะที่แขน มาถึงหมอก็ชาพอดี พอมาถึงหมอปุ๊บ เขาให้ฟิลิป รู้สึกว่าจะเป็นยาชา ยานอนหลับค่ะ ยานอนหลับ คือให้ยามาหนึ่ง syringe ฉีดเข้าปาก เอ่อ ให้กิน ให้กินหนึ่ง syringe ประมาณห้า ห้าซีซีค่ะ กินเข้าไป หลายอยู่บ่แม่นห้าซีซีน่าจะเป็นสิบซีซี ฉีด เอ่อ ให้ ให้ลูกกิน จากนั้นประมาณสิบนาทีก็ง่วงค่ะ ง่วง ไปถึงมือหมอก็หลับพอดี จากนั้นหมอก็ แทงเข็ม แทงเข็มเข้าที่แขน เพื่อที่จะให้ยาชา ยาสลบต่อไป ตอนนี้กำลังทำฟันอยู่ค่ะ
Ich hätte gerne ja, <laughs> belegtes Käse.
อืม
Ja, deswegen ist es schwierig. <laughs> Nee, ein belegtes Käsebrötchen hätte ich gerne. Ein helles, ja, genau.
มีอีกปัญหาหนึ่งก็คือ
Dankeschön.
หมอบอกว่า ตรง ตรงข้างๆฟันนะคะ ขอโทษนะคะ ตรงนี้ค่ะ
Und nimmst die Haselnuss
ตรงเนี้ย ของฟิลิกอะสั้น
Kann ich mir vorstellen.
เมื่อมันสั้น ในอนาคตถ้าเกิดมีฟันใหม่ขึ้นมา มันจะทำให้ฟันห่าง ซึ่งเป็นปัญหาเดียวกันกับแม่ แม่จะมีฟันห่างตรงนี้ แต่ก่อนหวันห่างกว่านี้นะคะ นี่เป็นดัด ดัดฟันตอนอายุสามสิบกว่า มันก็เลยดีขึ้น หลังจากท้องมันก็ห่างขึ้นมาอีกค่ะ หลังจากคลอดฟิลิกนะคะ อ่า แคลเซียมในตัวเฮาก็บ่ดีเนาะ มันก็กลายเป็นห่างขึ้นมาอีก หมอเลยบอกว่าแนะนำให้ ให้ตัด ตัดตรงเนี้ยค่ะ หน่อยนึง นะคะเขาก็แนะนำเฉยๆนะคะ หลักให้พ่อแม่ตัดสินใจเอา เมื่อกี้ พ่อแม่ได้ตัดสินใจว่าอ่ะตัดก็ตัด มันก็จะเป็นแผลอยู่ประมาณ สองสาม วัน ไม่ต้องกินยา แค่เอายาทานะคะ ยาป้ายป้ายแผลในปากค่ะทาเพื่อรักษาแค่นั้นค่ะ เพื่ออนาคตนะ ฟันที่เกิดขึ้นมามันจะได้ไม่ห่าง เพราะว่าตรงนี้สั้น ใครที่ฟันห่าง สังเกตว่าตรงนี้จะสั้น ตรงเนื้อระหว่างฟันนะคะจะสั้นเนาะ ก็ ตอนนี้รอค่ะเหลืออีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง ประมาณชั่วโมงหนึ่ง มากินข้าวกันก่อน ไปจ้ะ รอจนลูกตื่นค่ะ แล้วเราก็จะกลับกันเนาะ ตอนนี้ปากลูกยังชานะคะ ชา ยังชาอยู่เดี๋ยวพอดีแหละลูกตื่น หนึ่งชั่วโมงลูกตื่นแล้วก็ยาชาก็หมดฤทธิ์ เขาก็จะได้กิน จะได้กินเขาได้ค่ะ กินอาหารเหลวนะคะ กินน้ำและของเหลว ยังไม่กินอะไรที่แข็ง ไปจ้ะ เดี๋ยว พอดีได้เวลาหลับหลับกลางวันพอดี หิวเลยโอ้ มาถึงบ้านหิวใหญ่เลย แม่พาแตงโมให้กิน อืม อร่อยไหมลูก เล็กค่ะ อร่อยไหม อืม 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 ไปจ้า เอาโอ Alles gut. อิ่มยัง หมอหมอให้กินของที่ย่อยที่เคี้ยวง่ายไม่แข็ง แตงโม แตงโมกินได้อืม เก่งจังเลยลูก ซุปเปอร์ อืม อืม
Jetzt ist leer, ne? Tada!
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เที่ยงคืนค่ะ แม่วัน ต้องลุกขึ้นมาบีบนมค่ะ บีบน้ำนมออก เพราะว่า มันคัดตึงมากค่ะ คัดตึงมาก <laughs> ไม่ไหวค่ะ ปวดมาก สองวันนะคะ สองวันแล้วฟีลิกไม่ได้ดูด คือให้ลูกหย่านมนะ ให้ฟีลิกหย่านม เพราะว่าหมอบอกว่า สาเหตุของฟันผุส่วนหนึ่งคือกินนมแม่ตอนกลางคืนนะคะ ก็เลยจะให้เลิก ให้เลิกเลย ทั้งกลางวันกลางคืนไม่ให้เลย อันนี้คือ สองวันนะคะ นี่คือนมสองวัน คือคัดเต้ามาก คัดมาก สองวันแล้ว มีแม่บางท่านนะคะ บอกว่า จะคัดนมอยู่สามวัน เดี๋ยวก็หายนะคะ ค่อยบีบออก แสดงว่าพรุ่งนี้ก็จะหายแล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็น่าจะไม่คัดแล้ว หรือว่ายังออกแบบ โอ้โห พุ่งปี๊ดปรี๊ดเลย พุ่งปรี๊ดเลย Ja, und warte. Oh, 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 oh. Der Blau, Blau Taylor.
Wow.
Hm. Au, au, au. Es ist so schwer. Ach, komm. Warte, warte.
Wassermelone kann rein.
อืม
Der Wassermelone.
โอ้ ดีใจหลาย
Schleime.
เออ Schleime. โอ้ Schleime. Dann.
Schleime. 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 Ja. Wassermelone.
Wow.
Wasser.
Wow. Ja, aber <laughs> Essen wie als Affe. Lecker? Mm. Oh, Papa, guck mal. Oh, oh. Warte, warte.
หิวหลาย โอ้ยหิวหลายหิวหลาย Warte warte โอ้ แม่จะผ่ายังไงนี่
Hurra, hurra.
ฮูล่าฮูล่า ดัน Bitte schön อืม lecker อร่อยไหมลูก <laughs> โอ้ใส่ถ้วย อืม ใส่ถ้วย ใส่จาน ใส่จาน อืม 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 อร่อยไหม กินเบิดเครื่องหน่วยคนเดียวได้นี่ อืม อร่อยไหม โอ้ โอ้ เปียกแล้ว เสื้อ เสื้อเปียกหมดแล้ว อืม อืม มักหลาย อืม ไปจ้า
ไปดูเรือ
โอ้ แบตเตอรี่แลมันเห็นมันเห็นเวลา เวลาในกล่องแลนปิ๊บปิ๊บปิ๊บสีแดง Gib mal mal bitte ไอไหม ไอบิท อืม อ่ะหวาน ซูส โอ้ อร่อยจริงๆด้วย อร่อยจริงๆด้วยเม็ดสีดำนะ ครั้งที่แล้วเป็นเม็ดสีสีขาวไม่อร่อยเลยจืดๆ เปลือกลูกเปลือก
จะเรีย
ย่าเปลือก
จะเรีย
แร่มันเปลือกเปลือกมันหมดละแร่ไม่มี แร่ ไปจ้า อืม